สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หาเงินฟรีนะครับสามารถทำเงินได้อยู่ที่ สองร้อย บาทถึง สี่ร้อย บาทต่อครั้งนะครับผมนะแล้วก็เป็นเว็บใหม่ล่าสุดเลยนะครับสามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็สามารถที่เล่นได้บนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครวิธีการสร้างรายได้นะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินด้วยนะครับก็ใครที่สนใจที่จะหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชี paypal นะครับก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนการสมัครสมาชิกในส่วนของเว็บไซต์ใหม่นะครับเป็นเว็บไซต์หาเงินฟรีของเราในวันนี้นะครับผมนะซึ่งในวิดีโอนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกวิธีการยืนยันตัวตนแล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากเว็บไซต์นี้แล้วก็วิธีการถอนเงินจากแอปนี้หรือเว็บไซต์นี้ครับแล้วก็จะมาแนะนำเมนูต่างๆในส่วนของเว็บไซต์นี้กันด้วยนะครับผมนะก็ใครที่สนใจที่จะหาเงินฟรีหรือหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะทำเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็แอปนี้นะผมสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS และก็ Android แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็ให้เพื่อนๆนั้นทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาเด้งในหน้านี้เลยนะครับก็คือเป็นหน้าของ แอปหรือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า lifepoint นั่นเองนะครับก็เป็น เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมนะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็นะครับเขาก็ให้เรานั้นกรอกข้อมูลนะในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการสมัครฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเว็บไซต์หาเงินฟรีอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีเนาะก็ให้เรากรอกชื่อจริงของเรานามสกุลจริงแล้วก็ที่อยู่อีเมล แล้วก็ยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับก็อีเมลทั้งสองนี้ก็คือเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับก็คือ สมมติว่าอีเมลนะเราใส่คำว่า abc at hotmail นะครับก็อันที่สองก็ต้องใส่ abc at hotmail เหมือนกันนะครับในส่วนของรหัสผ่านนะครับเขาบอกว่าต้องมีความยาวระหว่าง หกถึงยี่สิบ ตัวอักขระนะครับโดยต้องประกอบด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์อย่างน้อย หนึ่งนั่นเองนะครับผมนะอย่างเช่นก็คือว่าตัวพิมพ์ใหญ่อย่างเช่นตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรแล้วก็เครื่องหมายบวกลบคูณหารอันนั้นแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอะไรนะครับพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับให้เรากดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่เรานะครับทำการกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลแล้วก็กรอกในส่วนของ password นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดส่งไปใช่ไหมแล้วก็ถัดมานะครับผมนะเราต้องกรอกเกี่ยวกับเพศของเรานะครับว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะครับก็แนะนำให้เราใส่วันเดือนปีเกิดที่เป็นของจริงนั่นเองนะครับก็คือข้อมูลของจริงนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของที่อยู่ไปรษณีย์ของเรานะครับก็แนะนำให้เราใส่ด้วยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของจังหวัดก็เลือกจังหวัดแล้วก็เมืองนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ของเราด้วยนั่นเองนะครับก็หลังจากที่เรากดใส่เรียบร้อยแล้วกรอกเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับเพศแล้วก็อายุแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะครับผมนะเสร็จแล้วแล้วก็ เราก็มากดในส่วนของอ่าข้อมูลในส่วนนี้ก็คือนะก็คือเป็นการ ติ๊กถูกนะครับตรงนี้นะก็คือแนะนำให้เราไปอ่านก่อนนะครับผมนะให้เราไปอ่านนโยบายนะครับในส่วนของความเป็นส่วนตัวของกลุ่มผู้ตอบแบบสำรวจนะครับแล้วก็เกี่ยวกับข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของการเป็นสมาชิกแล้วก็โปรแกรมรับรางวัลก็คือเป็นการถอนเงินนั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้คือเกี่ยวกับการยินยอมนะครับในส่วนของ lifepoint เพื่อติดต่อ แจ้งข่าวสารนั่นเองนะครับผมนะเราก็ไปอ่านด้วยเนาะพอเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็โอเคกับในส่วนของเว็บไซต์นี้เราก็สามารถติ๊กถูกเลยได้แต่ว่าถ้าเราไม่โอเคเราก็ผ่านแอปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็คือไม่ต้องทำได้เลยเนาะโอเคครับผมหลังจากที่เราโอเคแล้วเราก็กดติ๊กถูกแบบนี้แล้วก็กดคำว่าสมัครได้เลยนะครับกดเข้าไปเลย อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับในส่วนนี้เนาะ ในส่วนของ lifepoint นี้สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับอ่าก็ คุณผู้ชมนะครับผมนะสามารถที่จะสมัครได้นะผมนะก็สมัครฟรีนะครับอ่าแล้วก็หลังจากนี้นะผมนะเขาก็เขียนว่าอะไรนะเขาเขียนว่าเราได้ส่งอีเมลนะครับไปยังอีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรานั้นทำการเปิดอีเมลขึ้นมานะครับแล้วก็ไปกดยืนยันบัญชีของเรานะครับเราก็จะได้รับคะแนนไปทั้งหมดอยู่ที่ สิบคะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีเมลกันนะครับ แต่ถ้าหากสมมติว่าอีเมลไม่มีการส่งเข้ามานะคุณสามารถกดคำว่าส่งอีเมลอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะเพื่อทำการให้ระบบนั้น ส่งข้อความหรือส่งอีเมลเข้ามาในอีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คืออีเมลที่ทาง lifepoint นะครับได้ส่งให้ผมมานะครับผมนะก็เขาก็ว่าให้เราเปิดใช้งานบัญชี lifepoint ของคุณนะเหลือเพียงเหลืออีกเพียงคลิกเดียวนะเราก็กดคำว่ายืนยันอีเมลนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เราเลือกเพิ่มเติมแล้วก็เลือกคำว่า Google Chrome นะและแต่เราว่าเราจะเลือกเบราว์เซอร์อะไรแต่ว่าผมแนะนำให้เราเลือกเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะให้ ให้อ่าระบบนะทำการยืนยันตัวตนของเราหรือยืนยันบัญชีของเราให้เสร็จเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็อ่าระบบนะครับผมนะทำการยืนยันอีเมลแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเยี่ยมมากนะเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครแล้วคุณได้รับคะแนนสะสมสิบคะแนนฟรีๆไปเลยนะครับผมนะซึ่งคะแนนเขาก็เรียกว่า แอล พี นั่นเองนะ เพื่อเริ่มต้นการเก็บคะแนนสะสมของคุณนะครับอ่าเขาก็บอกอีกนะว่าให้เราคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อเข้าสู่ระบบและทำแบบสำรวจโปรไฟล์แรกของคุณเพื่อรับคะแนนเพิ่มอีกสิบคะแนนด้วยกันแล้วก็กดคำว่าไปกันเลยได้เลยนะครับ และทีนี้นะครับผมนะเขาก็จะมาเด้งในส่วนของอ่าในส่วนของแบบสอบถามนั่นเองเนาะเรารอสักครู่เนาะ อ่า ตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือเป็นแบบสอบถามที่เขาให้เรานั้นกรอกข้อมูลไปเนาะก็คือแบบสอบถามเกี่ยวกับโปรไฟล์ของเราเนาะให้เราทำให้เสร็จสิ้นนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีกสิบคะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวทำก่อนนะครับ โอเคครับก็หลังจากที่ผมได้กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้รับคะแนนเพิ่มเติมอีกสิบคะแนนนั่นเองนะครับผมจาก lifepoint นั่นเองนะครับก็แนะนำให้เรานั้นกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้นะครับผมนะเขาก็ส่งโพลด่วนก็คือเป็นแบบสอบถามที่ด่วนมากเนาะเราต่อไปเราจะได้รับคะแนนไปหนึ่งคะแนนด้วยกันเนาะซึ่งคำถามนี้เขาเขียนว่าคุณสูบบุหรี่หรือเปล่านะครับผมนะผมก็ตอบว่าอ่าไม่ฉันไม่สูบเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้สูบเลยเนาะผมก็กดส่งไปเนาะและผมก็รับคะแนนเพิ่มอีกประมาณหนึ่งคะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะทำแบบสอบถามเพิ่มเติมเราก็กดที่ทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมขอไม่ทำก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำเมนูต่างๆในส่วนของเว็บไซต์นี้กันต่อเลยนะครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มในเมนูแรกเลยก็คือเมนูของแบบสำรวจนะครับก็คือเมนูนี้เลยเนาะก็ในหน้านี้นะครับผมนะก็จะมีแบบสำรวจเข้ามานะครับถ้าไม่มีแบบสำรวจเข้ามาเขาก็จะพบว่าพบกับแบบสำรวจชุดใหม่ในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้ามีแบบสำรวจเข้ามานะครับมันก็จะเป็นเมนูในส่วนการทำแบบสำรวจเลยเนาะอันนี้คือเป็นเมนูของการทำแบบสำรวจนะครับ ในส่วนเมนูต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นเมนูของการแลกรางวัลนะครับก็คือเป็นของรางวัลต่างๆที่เราจะถอนเงินนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถที่จะถอนเงิน ได้กี่ช่องทางแล้วก็ถอนเงินได้ถอนเงินอะไรกันบ้างนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับผมรายได้ของคุณในปัจจุบันก็คือเป็นคะแนนนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับอ่าถ้าเราต้องการที่เราจะดูว่ามีรางวัลอะไรบ้างครับเราก็กดคำว่าเรียกดูรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับผมหน้าที่นี้นะครับ เราสามารถที่จะ search หรือค้นหาได้เช่นกัน หรือเราจะเลือกตามแบรนด์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็กดคลิกไป แล้วก็เลือกว่าเราจะถอนเงินผ่านอะไรนะครับ หรือเราจะ กดนะครับดูทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คือให้เรานั้นนะครับมาเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนะ ซึ่ง ตรงนี้นะครับผมนะมันก็ จะมีการถอนเงินเข้าพันก็เท่า ขออภัยครับ ก็จะมีการถอนเงินเข้า paypal นะครับ แล้วก็บัตรกำนัลแบบกระดาษนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสลิปนั่นเองเนาะ ซึ่งผมแนะนำนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็คือเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับอ่าหรือ อ่าถ้าเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal เราสามารถที่จะถอนเงินไป สอง ช่องทางด้วยกัน ก็คือช่องทางแรกก็คือ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ หรือเราจะถอนเงินที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ ซึ่งเราจะถอนอันไหนก็แล้วแต่เพราะว่าคะแนนมันก็ใช้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ อ่า โอเคครับผมนะ ถ้าสมมติว่าเราจะถอนเข้า True Move นะครับ หรือคนที่ใช้ True Money อ่ะก็สามารถที่ใช้เติมเงินเข้าสู่เบอร์มือถือได้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นบัตรเติมเงินนั่นเองนะ ก็คือ สองร้อย บาทเหมือนกัน ก็ก็ใช้คะแนนอ่า สองพันสี่ร้อย คะแนนด้วยกันนะครับอ่าแต่ว่าในวิดีโอนี้หรือในช่องของเราก็แนะนำให้เราหาเงินเข้าสู่บัญชี paypal นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะถอนเงินผ่านอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆกันเลยนะครับ หรือจะเอ่อเรากดทั้งหมดนะ ก็จะแสดงทั้งหมดเลย ว่าเราจะถอนเงินไปที่ Amazon ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่าบริจาคก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือเติมเงิน One to Call หรือ ดี แท็ก หรือ True Move ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นคูปองแทนเงินสดของ Big C Central ก็ได้เช่นกันนะครับ ในที่นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของเมนูถัดไปกันเลยนะครับ เมนูถัดไปนี้นะครับผมนะก็คือเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรเนาะ เมนูอันนี้คือเป็นเมนูเกี่ยวกับชุมชนก็คือ Community นั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ Community นะครับ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของคนที่ทำแอปนี้หรือทำแบบสอบถามนี้นะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าได้รับคะแนนมูลค่า ห้าสิบ ดอลลาร์สำหรับเวลาอะไรสักอย่างของเขา เราก็กดเข้าไปดูได้ มันจะเป็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้เหมือนกันในส่วนนี้เนาะ อ่าอันนี้คือเป็นคำแนะนำของเขานั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของ Help หรือช่วยเหลือครับ เราก็กดที่เมนูนี้ อันนี้คือเราสามารถที่จะมาดูได้ว่าอ่า เว็บไซต์ของ lifepoint นั่นเองนั่นเว็บไซต์ของ lifepoint นี้นะครับ เราสามารถที่ไปดูว่าข้อมูลของบริษัทมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็การลงทะเบียน การเป็นสมาชิก การทำแบบสำรวจนะ แล้วก็คะแนนของเรารางวัล ความเป็นส่วนตัว หรือเราจะเลิกรับข้อมูลผ่านอีเมลก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือเมนูข้างบนมุมขวามือนะครับเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะมีประวัติของฉัน การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การใช้งานและการกำหนดลักษณะข้อมูล แล้วก็ทีมของเรา แล้วก็วิธีสะสมและรับรางวัล แล้วก็มากดดูได้ในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะก็คืออันนี้คือหมดแล้วนะ ผมรีวิวหมดแล้วนะในส่วนของเว็บไซต์ lifepoint นะครับก็คือวิธีการทำงานก็เน้นนะครับให้เรามาดูที่เมนูแบบสำรวจอันนี้เลยนะ ถ้ามีแบบสำรวจเข้ามาก็จะแจ้งผ่านอีเมลนะครับ ก็จะมีแบบสำรวจเข้ามาแล้วก็มากดแล้วก็มาทำแบบสำรวจได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะถ้าไม่มีอีเมลเข้ามาเราก็ลองมาเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อมาตรวจสอบว่ามีแบบสอบถามเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ใครขยันก็ได้เยอะหน่อยนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่ขยันก็ จะไม่มีคะแนนเข้ามานั่นเองเนาะก็ง่ายๆเองนะครับ ในส่วนของเมนูการแนะนำเพื่อน หรือการเชิญเพื่อน ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่าผมยังหาไม่เจอเลยทุกคนเนาะโอเค อ่าลืมเลยทุกคนนะถ้าเราสมัครเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีอ่าอีเมลเข้ามาในส่วนของบัญชีอีเมลของเราด้วยนะครับ และนี่ก็คือเป็นอีเมลที่เขาส่งมานะครับผมนะตอนที่เรายืนยันสมาชิกเมื่อกี้นะครับผมนะอันนี้ผมก็ลืมเปิดให้ดูเลยเมื่อกี้เนาะก็เป็น lifepoint นะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณอะไรสักอย่างเนาะก็ทำแบบสำรวจได้เลยกดทำแบบสำรวจได้เลยนะตรงนี้เนาะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็วิธีการถอนเงินจากแอป หรือเว็บไซต์ของ lifepoint นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจในการหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์แบบสอบถามที่ถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับผมนะผมก็แนะนำเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีบิลถอนเงินเนาะแต่ว่าผมไปดูแล้วทุกคนนะว่าเว็บไซต์นี้สามารถทำเงินได้จริง ผมก็เลยมารีวิวกันต่อเลยทุกคนเนาะโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ